ใช่เมื่อวานร้อนมากค่ะคุณพี่เมื่อวานร้อนมากๆเลยนะคะ บ้านยายอ้วนมีแต่สายไฟเด้อพี่น้องเด้อ ยายอ้วนมาหลังบ้านข้างหน้าข้างข้างนอกมัน มันเสียงดังนะคะมันเสียงดัง อันนี้เป็นแม่ย่า <laughs> ชาวเรียวชาวคีเตอร์มือใหม่มือเก่าสวัสดีพ่อใหญ่มาร์คสวัสดี เอ ไอ สวัสดีเพื่อนในห้องทุกๆคนนะคะ ยายอ้วนยังไม่ได้ส่งงานเลยวันนี้ ขอส่งงาน เย็นชุ่มฉ่ำนะคะเย็นชุ่มฉ่ำค่ะ เย็นชุ่มฉ่ำนะคะ เห็นบอพี่น้อง นะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน นั่งกระเป๋านั่งกระเป๋า สวัสดีนะคะบ้านยายอ้วนรกหน่อยนะคะสบายนะคะเพื่อนๆเย็นสบายมากเลย อ่ะ เริ่มหยุดละเยอะเริ่มหยุดแล้วนะคะ ปากไม่แดง ปากไม่แดงไม่มีแรงทำงาน มีแรงแล้วนะคะมีแรงแล้วเย็นสบายชุ่มฉ่ำ เริ่มหยุดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดี มาแล้วจ้า มาแล้วเด้อพี่น้องมาแล้วเด้อพี่น้อง เย็นสบายนะคะเย็นสบายค่ะ เป็นแม่ย่านะคะ สวัสดี ดีใจมากดีใจมากเลยค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนทุกๆคน สวัสดีวาง จะงานงานวาง จะแคบหน่อยนะคะ <laughs> มีแต่ที่เดินมีแต่ที่เดิน มีแต่ที่เดินมีแต่ทางวาง จะงานงานวาง จะแคบหน่อยนะคะ <laughs> มีแต่ที่เดินมีแต่ที่เดิน มีแต่ที่เดินมีแต่ทาง ตกแล้วจ้าตกแล้วจ้าบ้านยายอ้วนตกแล้วนะคะบ้านยายอ้วนตกแล้วนะคะ เย็นชุ่มฉ่ำเย็นชุ่มฉ่ำมากๆ ส่งงานเลยวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะเย็นชุ่มฉ่ำค่ะคุณพี่ เย็นชุ่มฉ่ำเย็นชุ่มฉ่ำ ชาวเรียวชาวครีเอเตอร์มือใหม่มือเก่าสวัสดีพ่อใหญ่มาร์คสวัสดี เอ ไอ สวัสดีเพื่อนในห้องทุกๆคนนะคะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าน้องฝนมาแล้วนะคะ ปากไม่แดง ปากไม่แดงไม่มีแรงทำงาน ดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ ปกติยายอ้วนก็จะไลฟ์ตอนห้าโมงเย็น แต่พอดีฝนตกยายอ้วนก็เลยมาไลฟ์ให้เพื่อน เย็นจังเลยเย็นจังเลย เย็นจังเลยเย็นจังเลย ส่งงานเลยวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย ค่ะ หลังบ้านหลังบ้าน เสียงหลังบ้านก็ตก ท่านดูนะคะ ดีใจดีใจที่ฝนตก ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะที่รับชมค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะได้ได้จ้ะพี่น้องจ้า ปากไม่แดง ปากไม่แดงไม่มีแรงทำงาน ท่านดูนะคะ ดีใจดีใจที่ฝนตก ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะ เพื่อน ขอบคุณมากค่ะเย็นชุ่มฉ่ำค่ะคุณพี่ เย็นชุ่มฉ่ำเย็นชุ่มฉ่ำ โอ้ เป็นแม่ย่านะคะ สวัสดี มีแห้งเหรอพี่น้องมีแห้งเหรอ พี่น้อง ร้อนมาหลายวันแล้ววันนี้ตกลงมาให้เย็นชุ่มฉ่ำนะคะ เย็นเมื่อวานนี้ร้อนตับแตกเลยค่ะ <laughs> วันนี้เย็นมากๆเย็นมากๆ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าน้องฝน สบายนะคะเพื่อนๆเย็นสบายมากเลย อ่ะ เริ่มหยุดละเยอะเริ่มหยุดแล้วนะคะ มีแรงแล้วนะคะมีแรงแล้วเย็นสบายชุ่มฉ่ำ หลังบ้านจะสาดหน่อยนะคะ ดีใจมากเลยเมื่อวานนี่ฮอนฮอนมาหลายมื้อ สำเนียกอนเดอร์เพื่อนๆเดี๋ยวยาย ยายอ้วนจะส่งงานเพราะยายมาร์กเลยอ้วนยังไม่ได้ ชาวเรียวชาวครีเอเตอร์มือใหม่มือเก่าสวัสดีพ่อใหญ่มาร์คสวัสดี เอ ไอ สวัสดีเพื่อนในห้องทุกๆคนนะคะเพื่อน ขอบคุณมากค่ะเย็นชุ่มฉ่ำค่ะคุณพี่ เย็นชุ่มฉ่ำเย็นชุ่มฉ่ำ โอ้ ตกแล้วค่ะตกแล้วค่ะ มีแรงแล้วนะคะมีแรงแล้วเย็นสบายชุ่มฉ่ำ เย็นไหมเย็นไหม เย็นไหมคะ เย็นจังเลยเย็นจังเลยนะคะเย็นจังเลย เย็นชุ่มฉ่ำนะคะเย็นชุ่มฉ่ำค่ะ เย็นชุ่มฉ่ำนะคะ เห็นบอพี่น้อง เย็นชุ่มฉ่ำเย็นชุ่มฉ่ำมากๆ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าน้องฝนมาแล้วนะคะดูนะคะ ดีใจดีใจที่ฝนตก ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะ ตกแล้วค่ะตกแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะที่รับชมค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะได้ได้จ้ะพี่น้องจ้า เย้ สำเนียกอนเดอร์เพื่อนๆ เดี๋ยวยาย ยายอ้วนจะส่งงานพ่อใหญ่มาร์กเลยอ้วนยังไม่ได้ไม่ได้นะคะ ฝนตกค่ะฝนตกนะคะ เห็นไหมเห็นไหมบ้านยายอ้วนฝนตกแล้ว ทางไหนตกบ้างคะทางไหนตกบ้าง สมุทรสาครร้อนมากร้อน ดีใจจังเลยดีใจจังเลย สวัสดีค่ะสวัส สำเนียกอนเดอร์เพื่อนๆเดี๋ยวยาย ยายอ้วนจะส่งงานพ่อใหญ่มาร์กเลยอ้วนยังไม่ได้นะคะ สดชื่นค่ะ สดชื่นค่ะ บ้านยายอ้วนจะแคบหน่อยเพราะว่ามีแต่ของสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ ฝนตกแล้วดีใจมากฝนตกแล้วดีใจมากนะยายอ้วนมาหลังบ้านข้างหน้าข้างข้างนอกมัน มันเสียง